วิดีโอทดสอบการทำงานของชุดอุปกรณ์อ่านบัตร RFID Reader นะครับในรุ่น RFS ยี่สิบห้า Series ซึ่งจะใช้สำหรับการอ่านบัตรที่ความถี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวลักษณะของโหมดการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะทำงานได้ใน สอง โหมดด้วยกันนะครับ คือโหมดที่ให้ output เป็น ASCII Data ออกมา และอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Modbus RTU นะครับทำหน้าที่เป็นตัว Slave device ที่ตัว Master ต้องเข้ามาอ่านข้อมูลจากอุปกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวที่นำมาทดสอบขณะนี้เป็นโมเดลที่เป็นรุ่น RS สี่แปดห้า Interface นะครับ อย่างไรก็ดีก็ยังมีรุ่นที่เป็นรุ่น RS สองสอง ด้วยนะครับสำหรับในกรณีที่เป็นโหมด ASCII นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งฟังก์ชันในเรื่องของการทำ Auto Repeat หรือการแสดงค่าที่เป็น encode ต่างๆ ได้ อันนี้เดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะครับ เราจะมีตัวที่เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับสำหรับการตั้งค่าการใช้งานในที่นี้ก็คือโปรแกรม RFID Setting Tool นะครับในซีรีส์ของ RFS ยี่สิบห้า แล้วก็ตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือตัวโปรแกรมที่เราจะใช้ในการ test หรือทดสอบนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ reader เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวไฟที่จะติดกระพริบในลักษณะนี้นะครับ ในกรณีที่เราจ่ายไฟเข้าไปที่ตัวเครื่องแล้วเครื่องก็ทำงานปกติเมื่อมีบัตรหรือแท็กเคลื่อนเข้ามาในระยะ sensing range นะครับ หรือ detect ได้เนี่ยมันก็จะติดค้างแบบนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่าสามารถ detect ตัวแท็กได้นั่นเอง อันนี้ก็เอาไว้สำหรับในการตรวจสอบและก็ทดสอบได้นะครับ ตอนนี้เรามาลองตั้งค่าการทำงานดูก่อนนะครับ โดยขณะนี้ผมต่อพอร์ต RS สี่แปดห้า เข้ากับตัวอุปกรณ์นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ซึ่งปัจจุบันไม่มีตัวพอร์ต สี่แปดห้า ก็จะต้องใช้อุปกรณ์แปลงสัญญาณนะครับ ยู เอส บี to RS สี่แปดห้า ทำการเชื่อมต่อเข้าไป สิ่งแรกที่เราจะใช้การเพื่อการตั้งค่าก่อนก็คือใช้โปรแกรม RFID Setting Tool นะครับกำหนดเลือกหมายเลข COM port ที่เราต่อเข้าไปนะครับ ในนี้ผมต่อเข้าไป ถ้า Connect ได้นะครับ มันก็จะแสดงข้อมูลแบบนี้ขึ้นมานะครับ บอกให้รู้ถึงรหัสของตัว Product Code แล้วก็มีข้อมูลที่บอกให้ทราบว่าเป็นตัวการ์ดที่ความถี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค ถ้าหากว่าไม่ปรากฏข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาก็คือยัง Connect กับตัว Reader ไม่ได้นั่นเองนะครับ ให้เราตรวจสอบตัวหมายเลข COM port แล้วก็ดูเรื่องของการเชื่อมต่อสายให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตอนนี้ Connect ได้เรียบร้อยนะครับ เราจะทดสอบที่โหมดแรกก่อนก็คือโหมด ASCII นะครับ เราก็จะเลือกตรงนี้เป็น ASCII เฉพาะตัว ASCII เนี่ยก็จะมีพารามิเตอร์ด้านบนตรงนี้นะครับว่า จะทำ Auto Repeat ก็คือส่งข้อมูลซ้ำๆๆออกมาในขณะที่ แท็กยังคงแปะอยู่หน้าตัว Reader นะครับ จะต้องการฟังก์ชันนี้หรือไม่อันนี้เราตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับ เลือกเป็น none อย่างนี้ นี่ตัว encode ก็คือรหัสจบนะครับที่ต่อท้ายข้อมูล ASCII ที่เป็นรหัสของบัตรเนี่ยนะครับ ต้องการใช้หรือไม่นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้ โดย default ก็จะเป็น ศูนย์ ดี ศูนย์ เอ แบบนี้นะครับ ตัว tag out ก็คือตอนที่เราเลื่อนเอา tag ออกจากตัว reader เนี่ยต้องการให้มีการส่งข้อมูลใด ๆ ออกมาหรือไม่นะครับ ก็จะเลือกได้จากตรงนี้ นะครับ ปกติ default ก็ก็ไม่จะไม่ได้ใช้ก็กำหนดเป็น none ไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด write setting เข้าไปนะครับ ตรงนี้ถ้า read กลับมาก็จะได้ค่าเดิมเป็นลักษณะนี้ ซึ่งแน่นอนตอนนี้เราใช้พอร์ตเดียวกันนะครับสำหรับพอร์ตที่เป็น สี่แปดห้า เราจะต้องทำการ disconnect ตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว setting tool ออกไปซะก่อนนะครับ จากนั้นเราจึงจะทำการ connect อีกตัวหนึ่งที่เป็นโปรแกรม Hercules เนี่ยเข้าไปเลือกพอร์ตเดียวกันนะครับ เลือก baud rate เก้าพันหกร้อย ที่เป็น default ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ เราก็ connect open ตรงนี้ครับ ตัวบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค เนี่ยนะครับ ก็จะมี จุดที่เราพอจะสังเกตได้ว่าเป็นบัตร type นี้ก็คือ ดูจาก หมายเลขเนี่ยนะครับ ตัวบัตรเนี่ยจะมี การพิมพ์หมายเลขออกมาที่ตัว ตัวบัตรเลยนะครับ เราจะเห็นติดตัวเลขลักษณะนี้ซึ่งต่างจากบัตร MIFARE ที่เป็น รูปทรงแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่จะเป็นบัตรแบบเกลี้ยงๆขาวๆ ไม่มีข้อมูลใดๆปริ้นออกมาที่ตัวบัตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นได้นะครับ ที่เราจะพอจะรู้ได้ว่า เป็นบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค แล้วก็บัตร ก็จะมีอยู่ สอง ความหนาด้วยครับ อันนี้จะเป็นแบบบางปกติที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบชนิดหนานะครับ ก็จะหนากว่า ก็จะใช้ได้ทั้งสองสอง type นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบหนาหรือแบบบาง เราลองที่ บัตรตัวแรกดูก่อนนะครับ เราลองดูนะครับ ตอนนี้เลขก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่ เนี่ยนะครับ ลองทดสอบ เคลื่อนเข้ามาดูนะครับ พอถึงระยะการตรวจจับเห็นไหมครับ และตรวจจับได้มันก็จะให้ค่าข้อมูลโค้ดออกมา ก็จะเป็นเลขเดียวกันเลยครับ เลขนี้เลย นะครับ ตัวรหัสจบท้ายก็คือ ศูนย์ ดี ศูนย์ เอ ตามที่ เราได้ config ไว้นะครับ ลองใบที่ สอง ดูบ้างนะครับ ใบที่ สอง ก็จะเป็นรหัส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า เนี่ยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ นะครับ ระยะของการอ่านก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของบัตรด้วยนะครับ ว่าตัวบัตรมีคุณภาพคุณภาพดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวระยะเนี่ยก็จะต่างกันอยู่นะครับ บัตรบางนี่ก็จะให้ระยะที่ดีกว่าตามที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นโหมดแรกนะครับสำหรับการทดสอบในโหมด ASCII ครับ